สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest Mobile
どうせならもっと強いやつと遊びたかった。
สำหรับวันนี้เราเองก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์จีนดั้งเดิมกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยจะมาทำการ Review เจ้าตัวละครปีศาจที่มีเพื่อนๆทุกๆคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันอย่างแบบสุดๆอะบอกเลยว่ารอคอยกันเยอะมากนะฮะสำหรับตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าโกเค็ทสึตัวนี้นั่นเองครับผม ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยจะโผล่อยู่ในตอนวันพันแมนซีซั่นที่สองนะ
強い。あらゆる面で。
เป็นตัวนักสู้นะครับที่อยู่ในลานประลองแล้วก็กินผลปีศาจไปเป็นกุมุกุมุนะครับผม <laughs> ซึ่งมันก็จะกลายเป็นร่างปีศาจตัวนี้นะครับ ซึ่งร่างของเขาเนี่ยใหญ่โตมากๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา Review ของอันดับเซิร์ฟเวอร์กันนะครับ ว่าเจ้าตัวโกเค็ทสึเนี่ยเมื่อปั้นไปแล้วเนี่ยมันจะโหดมากมายขนาดไหนนะ เจ้าตัวโกเค็ทสึเนี่ยจะเป็นสายต่อสู้นะครับ มี status ดังนี้เลย พลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ สี่ร้อยห้า หน่วย เลือดอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แล้วก็ speed อยู่ที่ เก้าสิบเก้าต่อมาเรื่องของ skill นะครับสำหรับ skill ที่หนึ่งนะครับลูกเตะสังหารนะ เจ้าตัวโกเค็ทสึเนี่ยจะทำการเตะยอดหน้าใส่เป้าหมายรายเดี่ยวสร้าง damage ไปเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์และยังมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดกระดูกหักสีเหลืองนะครับเมื่อเราทำ damage ใส่ศัตรูที่มีกระดูกหักสีเหลืองเนี่ย damage โบนัสมันก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skill ultimate หมัดทะลวงไส้โกเค็ทสึจะทำการโจมตีใส่เป้าหมายทุกตัวที่อยู่ใน map นะครับผมจำนวน สาม ครั้งสร้าง damage ไปเลย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์และยังสามารถดูดเลือดหรือฟื้นฟู เอช พี ให้กับตัวของเราเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และส่วน skill passive ติดตัวอันสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการเพิ่มการรักษานะและก็เพิ่มเกราะนะครับให้กับทั้งทีมเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จำนวน สอง ครั้ง และยังเพิ่ม เอช พี ให้กับตัวเองเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และถ้าหากตัวโกเค็ทสึโดนโจมตีที่ไม่ติด critical นะฮะก็จะโดน damage เบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียด skill ของเจ้าตัวโกเค็ทสึบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นปีศาจสายต่อสู้ที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะเพราะว่าเซิร์ฟจีนของเรานั้นคือปั้นกันแบบเกือบแทบทุกคนเดี๋ยวเรามาดูโกเค็ทสึอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์กันนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยพลังของอันดับหนึ่งของเรานะอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านนะครับผมเกือบ ยี่สิบเอ็ด ล้าน บอกเลยว่าเยอะมากๆครับพลังลบของเขา และดูโกเค็ทสึครับผมเลเวล หนึ่งร้อยเก้า นะกรอบแดงสองบ้าง ห้า ดาวและ สี่ ดาวม่วง ค่าพลังอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนแปดหมื่นห้าพัน เจ็ดร้อยสิบเก้า หน่วย บอกเลยว่าเยอะมากๆครับพลังลบตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูพลังโจมตีของเขากันบ้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยพลังโจมตีจะอยู่ที่ สามแสน เลือดอยู่ที่ห้าล้านสาม พลังป้องกันอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น และ speed อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง หน่วย โอ้โห speed ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะฮะสำหรับตัวโกเค็ทสึตัวนี้ ส่วนเสื้อคลุมของเขาสีดำนะครับ อัพเป็นขั้น สอง ดาวยังไม่มี สาม ดาวนะ พลังโจมตีก็จะบวกให้ไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็บวก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเหรียญตามังกรยัดไปเลย หก ดาวนะครับ เพิ่มเลือด หกหมื่นแปดพัน แล้วก็ยังเพิ่มเลือดเปอร์เซ็นต์อีก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห บอกแล้วฮะว่าตัวนี้เนี่ยเลือดเยอะอยู่พอสมควร ส่วนเซต item ที่เขาใช้นะครับจะเป็นเซตเลือดหมดเลยนะครับ โดยที่ชิ้นแรกเนี่ยจะมีเลือดอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับ อันที่สองก็เลือดกับเลือดเป็นโบนัส อันที่สามนะครับผมตรงหัวนะก็เป็นเลือดกับเลือดโบนัสเหมือนกัน ส่วนรองเท้าเป็นเลือดกับ speed นะครับ พ่วงความเร็วมานิดนึงให้เจ้าตัวโกเค็ทสึนั้นได้โจมตีก่อนนะครับ หรือโจมตีสักประมาณคนที่สองคนที่สามกำลังดี ต่อมาเรื่องการ์ด buff นะครับก็ขาดไม่ได้เลยสำหรับเจ้าตัวโกเค็ทสึเน้นเลือดอย่างเดียวครับผม ยิ่งตัวนี้มีเลือดเยอะเนี่ยยิ่งโหดนะฮะ เพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยต่อยแรงอยู่พอสมควรนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเน้นเลือดให้มันถึกๆไว้จะดีที่สุด ยิ่งถึกยิ่งดีนะฮะตัวนี้โอ้โหดูดิโบนัสเลือดเต็มไปหมดนะครับ มีแค่อันสุดท้ายนะครับเป็นพลังโจมตีแล้วก็มีโบนัสพลังโจมตีนิดๆหน่อยๆ และส่วนอันสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับ นั่นก็คือแผ่นศิลาของเรานั่นเอง อันแรกเนี่ยยัดไปเลยนะครับ เป็นแผ่นศิลาเพิ่มเลือดนะ สองหมื่นแปดพัน เลเวลห้า พลังโจมตีอีก สองพัน ส่วนอันที่สองจะเป็นแผ่นทะลุนะครับผมลดโอกาสการโจมตีนะครับผมแล้วก็ถูกบล็อกนะแล้วก็เพิ่มโบนัส damage ไปด้วย อันที่สามจะเป็นแผ่นกำแพงแข็งนะครับผมเพิ่มลดอัตราการถูกโจมตีแบบ critical เก้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเลือดอีก หนึ่งหมื่นหกพัน อันที่สี่เป็นแผ่น barrier นะครับมีป้องกันนะฮะแล้วก็เพิ่มต้านทาน ulti อันที่ห้าเป็นแผ่นคมดาบเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มเลือดแล้วก็แผ่นสุดท้ายเหมือนกันนะครับผมใส่เหมือนกันกับเจ้าตัวแผ่นที่สามโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเลือดจัดจ้านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะและเดี๋ยวเรามาดู damage ของเจ้าตัวโกเค็ทสึกันครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย ulti ต่อยทีนึงเนี่ย damage จะสักเท่าไหร่กันเชียวฮะอ่ะจัดมาโกเค็ทสึชาร์จไปครับจังหวะนี้ปรับเข้าไป สามล้านหกล้านสี่ครับผมโอ้โห damage หนักมากครับโกเค็ทสึตัวนี้ ที่สุดของที่สุดจริงๆฮะ damage ล่อไปหกล้านสี่นะเดี๋ยวดูกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมการโจมตีเนี่ย damage มันจะขึ้นสามครั้งนะฮะก็จะมีตอนชาร์จเริ่มแรกครับมาเลยฮะชาร์จฮึบ ต่อยไปเป็นคลื่นลมยัดเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็ระเบิดครับผมหกล้านห้าครับจังหวะนี้ สุดจัดจริงๆครับโกเค็ทสึเห็นไปแบบเมื่อกี้เนี่ย damage ยังไม่จุใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูในศึกดวลกันนะฮะก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์หนึ่งร้อย ห้าสิบเก้า นะครับก็มีเจ้าตัวโกเคสึอยู่เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะสำหรับฝ่ายทีมปีศาจ damage ของคนนี้เนี่ยอาจจะเบากว่าของคนที่แล้วนะครับเพราะว่าของคนที่แล้วเนี่ยจะเป็นอันดับเซิร์ฟต้นๆก็คือเซิร์ฟเวอร์สิบนั่นเองนะฮะซึ่งพลังรบของเขาเนี่ยโอ้โหยี่สิบล้านไม่ต้องพูดถึงโกเคสึแม่งต่อยแบบห้า หก เจ็ดล้านอยู่พอสมควรนะฮะแต่เดี๋ยวมาดูของคุณฉีกันนะครับว่าคุณฉีเขาเนี่ยจะต่อยแรงเท่ากับคนแรกหรือไม่นะฮะแรกครับผมจัดมาเลยฮะโกเคสึจัดเข้าไปหนึ่งล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าล้านหกครับผมโอ้โห ต่อยแรงมากๆครับแล้วดูโกลิบาสพ่นพิษมาหนึ่งล้านกว่าจังหวะนี้ด้วงแยบเข้าไปหนึ่งทีครับติดโล่ครับผมทำ damage ไม่ได้ฮะฝั่งตรงข้ามมาครับเกโรเกโรยัด ulti เข้าไประเบิดจังหวะนี้สามล้านหกครับผมยังไงกันดีครับฝั่งเราแยบเข้าไปหนึ่งที เออต่อยไปฮะเน้นๆครับหกแสนหนึ่งครับต่อมาอ่ะเกียโรตีธรรมดาไปสี่พันอ่ะโกเคสึเตะธรรมดาครับติดกระดูกหักสีเหลืองฮะคุณผู้ชมเห็นไหมฮะถ้าตัวราชาทะเลลึกโดนโจมตีนะบอกเลย damage แรงแน่นอนจังหวะนี้วัคซีนแมนมาครับผมหนึ่งล้านห้าฮะและยังไงโกเคสึฝั่งเราจัดไปจังหวะนี้เน้นๆไป สามล้านสี่บอกเลยว่า หายแทบทั้งทีมครับเหลือราชาทะเลลึกแค่ตัวเดียวนั่นเองเพราะว่ายังติดโล่ barrier ป้องกัน damage ครับแล้วจังหวะนี้ต่อยทะลุเกาะเข้าไปครับเจ็ดแสนห้า เออตีไปเองหนึ่งทีครับผมและยังไงฝั่งเราครับเกโรตีธรรมดาไป damage อยู่ที่หนึ่งนะครับผมจังหวะนี้โดนสวนกลับราชาทะเลลึกต่อยเกโรหายไปฮะและโกเคสึปิดท้ายครับ ulti จังหวะนี้โอ้โห damage เข้าแค่แปดแสนเพราะเหลือแค่ตัวเดียวและติดโล่ด้วยอ่ะต่อยไปครับน้องด้วงน้องด้วงแยบไปเน้นๆครับยังติดโล่ป้องกันต่อยไปทะลุโล่ไปหนึ่งทีอืมตีแบบธรรมดายังติดโล่ป้องกันอ้าวราชาด้านฟ้ามาตีธรรมดาโดนสวนกลับมาราชาทะเลลึกต่อยไปล้านสามครับผมยิ่งเลือดน้อยยิ่ง damage แรงฮะจังหวะนี้โกเคสึสวนกลับมาล่อไปเจ็ดแสนครับผมด้วงแยบเข้าไปหนึ่งทีห้าแสนสองครับอ้าวราชาทะเลลึกฝั่งเราก็ไม่ยอมเหมือนกันครับสวนกลับไปหนึ่งล้านครับผม อืมตีธรรมดาครับเมลสกาดตีธรรมดาไปน่านฟ้า ยังไงสวนกลับมาดอกนี้เต็มเต็มสองล้านหนึ่งครับผมโกเคสึปิดฉากหรือไม่จังหวะนี้ยิงไป เจ็ดแสนห้าเรียบร้อยครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ Review เจ้าตัวโกเคสึตัวปีศาจตัวนี้บอกเลยว่าควรดองตั๋วดำไว้รอเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะเข้าเซิร์ฟไทยในเร็วๆนี้แล้วนะไม่รู้ว่ามันจะเข้าเดือนหน้าหรือเปล่านะผมจำตารางไม่ได้เหมือนกันนะครับยังไงใครที่จำตารางได้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่าเดือนหน้าจะเป็นตัวอะไรแต่บอกเลยว่าดองตั๋วดำไว้นะโกเคสึนี่แบบแจ่มสุดๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เล่นทีมปีศาจนะครับแต่ถ้าเล่นเป็นทีมฮีโร่เนี่ยก็ไปเน้นรอพวกจีนอส เอส เอส อาร์ จะแจ่มกว่า แล้วก็ดูสัญลักษณ์จีนอสของเขานะ เป็นสัญลักษณ์เทคนิคแบบวนๆด้วยเท่ๆนะครับผม rework rework นะครับร่างสองนะครับมีชุดสูทใส่ด้วยนะ หล่อๆกันไปสำหรับจีนอสตัวนี้ เอาว่ายังไงสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมทำการกดปุ่ม LIKE กด SHARE กด Subscribe และกดปุ่มระฆังกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของผมด้วย และคลิปวิดีโอหน้าเพื่อนๆอยากจะให้ผม Review ตัวอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลย และถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาอะไรที่ผิดไปก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับพอดีเพิ่งตื่นอาจจะมึนๆนิดนึงนะครับ